สวัสดีครับพบกับเราในช่องพลายทองคำนะครับ ตรงนี้เราก็มาถึงเป้าหมายเราก็ได้ ทองคำให้กินหญ้าตามสบายแล้วครับตามใจครับดูครับ ถูกใจมากครับเจ้าทองคำครับ ลาวกินลาวกินเลยครับ ทองบอกไม่ได้กินแบบนี้มานานไม่ได้หากินแบบนี้มานานแล้วนะครับ ชอบใจมากนะครับ มีความสุขครับดูครับ เพราะว่า หญ้าของเราก็รู้สึกว่าจะห่าง แห้งแล้งครับมันแห้งแล้งจากปี ผลกระทบก็มาจากปี ปีนี้ปีที่แล้ว ครับกระทบถึงกันครับ ก็เลยทำให้หญ้าของเราได้แห้งตายครับโอ้เจอแล้วครับนี่เจอ ผักนี่ครับ นี่เขาเรียกว่านาง เก็บเอาผักนี่หน่อย ใส่รองเท้าอีเนนมา นี่เขาเรียกว่า สาลาวเขาเรียกผักกระดูนนะครับผักกระดูน แต่ภาษาไทยก็จะเรียกกระดูนกันหรือว่าอะไรไม่รู้ครับ ไปจิ้มเจียวกับปลาแดกบองโอ้ดูครับเขาลง เขาลงทุนครับไปดู สองควาญสาวพี่น้องครับคนหนึ่งไม่มีรองเท้าครับอีกคนหนึ่งมีรองเท้าบอกให้มาเก็บผักดูครับ ขี่หลังกันมาเลยครับ ดูครับขี่หลังกันมาเก็บผักครับนี่ครับ ไอ้ตัวเล็ก ขี่ช้างมาไม่มีรองเท้าครับไอ้ตัวใหญ่ขี่รถมารับครับ มันเก็บผักขี่หลังมาเลยครับ โอ้ทำไมเอาไปเอาเปรียบเขาอย่างนั้นล่ะ
ไม่มีรองเท้าใส่เจ็บคอ
โอ้ไม่ขนาดนั้นหรอก
ผักอะไรเยอะ
ผักกระโดนไปกินกับปลาเด็กบองโอ้ไปเก็บอะไรยาวปะนั้น เพราะว่าเจ้านี่ทำได้แฟนผมว่ามันจะได้ไกลบ้านนะครับชอบเก็บผักยอดยาวๆนวลสวยๆวะนั่นไม่สวยไม่ต้องเอา ดูจากการเก็บผักแล้วผมว่ามันจะได้แฟนไกลไกลบ้านนะครับ มันมีตำราอยู่นะครับการเก็บผักเขาจะดูนะครับ เฒ่าคนแก่เขาบอกมาครับว่า ใครเก็บยังไงเขาไปดูแล้วเขาจะทายเลยครับว่า ใครที่เก็บผักยอดยาวๆนะครับ บอกจะได้แฟนคนไกลบ้านนะครับ มันก็จริงนะครับนี่มันเป็น คำทำนายที่เขาทำนายทายไว้ ถูกต้องเลยครับอ่าพอแล้วหมดแล้ว ลุยทองครับยื้อกินหญ้าอย่างสบายอารมณ์แล้วเดี๋ยวตอนบ่ายๆสายๆเราจะมา เปลี่ยนไว้ต้นนี้ครับให้เขาได้อยู่ร่มครับ ตอนนี้กำลัง อยู่กินในที่ให้กินตรงนั้นไม่ไปกินนะครับนั่น ที่หลักของเขาเองนะไม่ไปกินครับ โอ้อ้วนมากครับไอ้ทองของเราครับไปดูใกล้ครับ ลำบึกเลยครับดู เลี้ยงดีมากๆก็อ้วนครับ ถูกใจครับดูครับโอ้โห รวบเข้าปากที มีการถอนหญ้ามาเหน็บไว้ด้วยนะครับนี่ไม่ธรรมดาครับไอ้ทอง กินไม่ทันแล้วถอนมาเหน็บไว้ที่งาเฉยครับ เดินไปได้แล้วบ่ ดูครับ บอกไม่มีรองเท้าขี่ช้างมาไม่มีรองเท้าไปขี่หลังพี่สาวเข้ามาครับ โอ้ไปเอาเปรียบเขามากเลยครับไอ้ตัวเล็ก ยอมเสียเปรียบครับเอาเอาทุกอย่างครับได้ทุกอย่างเอาทุกอย่างครับ ไหนดูดิเก็บผักยังไง เอออันนี้อันนี้มันรู้ทันครับ เจ้านั้นไม่รู้เล่ามาตั้งแต่เป็นศอกมาเลยครับ ยอมแล้วอม นี่ก็จะไปเอาผัวฝรั่งบ่วะ เก็บผักขนาดนั้น ใครจะเอาอยากได้ผัวฝรั่งแล้วมั้ง ดูไอ้ทองครับเราตอนนี้เรามาดูไอ้ทองกินหญ้ากันก่อนครับ เป็นธรรมชาติครับหญ้าไอ้ทองกิน เดี๋ยวเราออกสายเราออกมาดูครับ เรียนแน่ครับ เอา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 เดินมั่วดิทองเตะเอาหรอกนี่ นี่นี่
ดอน ไม่มีรองเท้าใส่ให้แต่ตอนนั้นไหนหาย
นี่ครับไอ้ทองมันหันหนีกล้องครับ ไม่ชอบคนไอ้ตัวเล็กชอบถ่ายรูปมัน เลยหันหนีครับดูครับ โอ้รวบทีเต็มคำเลยครับดูครับ น่าอร่อยมากครับไอ้ทองบอก เอามาอย่างนี้บ่อยๆเออทองชอบ ต้องไปโยนหญ้าให้ทองก็ได้ ดูครับดูครับ ทุกวันนี้สองคนนี้เขา ไก่ทองนี่เขาซีกันแล้วครับ ไก่ทองนี่กลายเป็นจะเกลียดผมไปแล้วมั้ง จะรักควาญสาวสองคนนี้มากกว่าผมเลยไอ้ทองโอ้โหดูครับ มีการหอบไปเหน็บไว้ด้วยครับดู นี่ นิดๆหน่อยๆก็เหน็บครับไอ้ทองบอก ไม่ได้ครับ ตอนนี้ทองอิ่มแน่ครับสะใจเลยครับ ดูครับ ดูครับควาญสาวของเขา ไปยืนอยู่ ข้างหน้าเลยครับ ถ่ายรูป ดูท่าเดินดูท่าเดินไม่มีรองเท้าดูท่าเดินไม่มีรองเท้า ดูท่าเดินไม่มีรองเท้า ดูเอาเอาเอา บอกให้เอามาทำไมไม่เอามาแล้วบอกแล้ว
จะเดินออกไปเหรอ ไม่ เดี๋ยวทีหลังอีกนะ
เดินไปเลย
ไม่ ขอ
แล้วจะทำอะไรอีก
โอ
เอาอีกแล้วครับ ขี่คอเข้ามาจะขี่หลังเข้าไปอีก เอาดูแล้วเอาเอาจะไป เอาแล้วจะไปได้ไหมเอา โอ้ยเต่านี้ทำไมมันชอบแกล้งเขาครับนี่มันไม่ใช่ครับมันแกล้งเขาดู ไอ้คนเอาไปก็เซซ้ายเซขวาจะไปไม่ได้แล้ว ไอ้คนขี่ได้ใจหัวเราะกิ๊ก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 ดูครับหัวเราะใหญ่เลยดูถูกใจเขาครับ ตกแล้วเอาตกแล้วครับรู้แล้วตกแล้ว เอาแล้วมึง ไปไม่ได้แล้ว โอ้อะไรจะขนาดนั้นครับดูครับ โยนทิ้งแล้วครับโยนทิ้งแล้ว เราวันหลังเราจะมา ตัดไม้ตัดอะไรทำความ สะอาดออกจากตรงนี้แล้วเราจะเอารถไถมาไถนะครับหลังจาก เราให้ทองคำ มาจัดการหญ้าตรงนี้ให้เสร็จก่อนครับดูครับ กินอย่างสบายใจเฉิบเลยทอง ทองบอกชอบอย่างนี้แหละครับ ต้นแค่นี้ก็ผูกอยู่ครับเจ้าทองคำครับ ไม่รู้จะเล่นต้นไม้ครับถ้าภาษาชาวช้างก็บอกเล่นกกหลักกกหลักที่ผูกครับ ขอให้ผูกให้ตึงโซ่อยู่เลยครับ ต้นไม้ก็ต้นไม้ตายแล้วนะครับนี่ครับ ไม่ใช่ต้นไม้เป็นนะครับ แต่ตอยังยังยังไม่ตายครับมี งอกขึ้นมาอยู่ เป็นช้างบางเชือกนี่อย่าย้ำเลยครับต้นแค่นี้ครับเดินออกไม่ทันครับ ไปแล้วครับ แต่สำหรับไอ้ทองเรา ไม่มีปัญหานะครับอยู่ได้ สบายมากครับ ผมไปแห่งานได้มี ต้นไม้ผูกผมยังตอกหลักผูกกันเลยนะครับเหมือน เหมือนล่ามวัวล่ามควาย อย่างนั้นนะครับ อยู่ นอนได้ทั้งคืนครับไม่มีปัญหาอะไรครับทอง ก็ยอมรับว่า นิสัยเขาดีอยู่พอสมควรนะครับ ครับโอ้โหเหน็บไว้แล้วก็ได้คำโตๆยัดเข้าทีเดียวเลยครับ กินอย่างน่าเร็ดอร่อยมากครับไอ้ทองกินวันนี้ ดูครับเดินเลือกกินเลยครับวันนี้ ไม่ได้รอกินมันทุกวันทุกวันต้องรอโยนแล้วค่อยกินวันนี้เดินเลือกกินเลยครับ ชอบยังไงเอาเลยครับไอ้ทอง วันนี้เป็นวันของเจ้าแล้ว ตั้งแต่โดนฝนโดนอะไรมาหญ้าของเราก็เขียวชอุ่มขึ้นมา ทันตาเห็นเลยนะครับเมื่อคืนนี้นอนโอ้โหลมทั้งคืนครับ นึกว่าฝนจะตกไม่มีฝนครับมีแต่ลมครับ ฝากไว้ด้วยนะครับกับช่องพลายทองคำนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกดติดตาม ในช่องของเรานะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันครับรัก เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านทุกคนคิดถึงนะครับ ดูแลสุขภาพด้วยตัวเองด้วยนะครับนี่ทองเล่นดินแล้วครับ ดูแลสุขภาพร่างกายให้ ปลอดภัยจากวิกฤตโควิดด้วยนะครับเป็นห่วงนะครับ สวัสดีครับ